คนเมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยตอนนี้ ขอให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่มาร่วมชะตากันกับเราในฐานะที่เขาเข้ามาใช้แรงงาน เขามาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา เนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขา คนไทยไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำเพราะฉะนั้นเขามาช่วยเราอยู่ แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรา มากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมา ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ยามเจ็บป่วยได้ไข้ เราดูแลเขาเราจะได้ใจ แล้วก็ได้คนมาทำงานในช่วงที่เราหายไป เขาก็กับเราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันงั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆ อย่างนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับ